สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม A คู่ระหว่าง ไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมเยอรมนี เรทราคาคู่นี้เปิดพื้นที่ทีมเยือนเยอรมนีเป็นฝ่ายต่อราคาที่ 1 ลูกครึ่งควบ2-5 นะครับ จะลงเตะที่สนามวินเซอร์พาร์คเวลา 01:45 นาทีของค่ำคืนนี้ครับ ไอร์แลนด์เหนือของกุนซือไมเคิลโอนิลพาทีมเก็บชัยชนะสุดสำคัญเอาไว้ได้ในนัดล่าสุดที่เปิดลังทุบสโลวาเกียมา2-0ทำให้มี 6 คะแนนครับทว่าก็ต้องสังเวยคอนเนอร์แบรดลีย์กัปตันทีมคนสำคัญที่ได้ใบเหลืองครบโควต้าทำให้ติดโทษแบนในนัดนี้ครับ โดยนัดนี้จะได้โบรดี้สเปนเซอร์ มาจะได้รับแทนในตำแหน่งวิงแบ็กขวาครับ ส่วนตำแหน่งในทวารยังเป็นแบร์รี่พีคอกฟาเรลนะครับ เพราะว่าเพียสชาวประตูมือหนึ่งยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ส่วนอินซีเล็กเยอรมนีของกุนซือยูเลียนนาเกลมัน พลิกขึ้นนำจากฝูงของกลุ่มได้แล้วครับ หลังเก็บชัยชนะนัดล่าสุดทำให้มี 6 คะแนนเท่ากับไอร์แลนด์เหนือและสโลวาเกีย แต่ประตูได้เสียดีที่สุดจึงเป็นทีมนำครับ นาเกลมันต้องประเมินว่า นิโคชลอตเทเบิร์กจะสามารถลงตัวจริงต่อเนื่องในแนวรับได้หรือไม่ หากไม่ไหวจะเป็นวันเดมาอันทอนนะครับเล่นแทนเพื่อจับคู่กับโจนาธานทาครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ ไอร์แลนด์เหนือมีกำลังใจขึ้นเยอะหลังชนะล่าสุดครับทำให้สถานการณ์กลับมาสูสีกับทั้งเยอรมนีและก็สโลวาเกีย นัดนี้เล่นในบ้านพร้อมสู้สุดตัวครับ ส่วนเยอรมันชนะมาขาดลอย แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะคู่แข่งเหลือ 10 คนตั้งแต่ 20 นาทีแรก นัดนี้จึงไม่ง่ายสำหรับอินซีเล็ก ดังนั้นหากไอร์แลนด์เหนือแพ้ก็น่าจะไม่เกิน 1 ลูกครับ เกมนี้ใจให้บอลลองครับ เห็นคนเลือกเชียร์ไอร์แลนด์เหนือเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ